ก็คงจะต้องขอขอบคุณท่านที่กรุณาติดตาม เอ่อ เรื่องราวของสองยามศรีธนญชัย สำหรับวันนี้ก็น้องโบ๊ทก็ได้เตรียม เอ่อ เรื่องตอนต่อไปแล้วก็ให้ฉัตรเจริญเขาเป็นคนเล่าเรื่องราวครั้งที่แล้วของศรีธนญชัยก็จบลงตอนที่ พระศรีธนญชัยได้นำช้างเผือกงาดำมาถวายพระเจ้าอยู่หัวสมดังปรารถนาต้องการทุกประการ <laughs> ก็จบลงไปโดยดีครับสำหรับวันนี้นี่จะเป็นตอนที่ให้ชื่อว่าศรีธนญชัยกินแกงอีแร้ง มันเป็นยังไงล่ะ เรื่องราวก็มีอยู่อย่างนี้ หลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนความ ในเรื่องเอ่อช้างเผือกงาดำแล้วกล่าวฝ่ายท้าวเจษฎาทรงคิดจะหาวิธีแก้เผ็ดเจ้าศรีธนญชัยให้จงได้ ก็จึงรับสั่งให้บรรดาเหล่านางประจำห้องเครื่องเสวย จัดหาอีแร้งแกงมัสมั่นเนื้อมาปรุงแต่งรสให้เลอเลิศครั้นแล้วจึงให้ตักใส่ชามของเครื่องเสวยให้แก่เสนานำไปให้แก่พระศรีธนญชัยโดยรับสั่งให้เสนาแจ้งแก่พระศรีว่าจอมกษัตริย์พอพระทัยในช้างเผือกงาดำ จึงให้นำแกงมัสมั่นมาพระราชทานเป็นรางวัล แล้วให้คอยดูท่าทีอย่าให้พระศรีธนญชัยสงสัยได้เป็นอันขาด ฝ่ายเสนารับพระบัญชาแล้วก็นำชามแกงมัสมั่นไปยังบ้านของพระศรีธนญชัยแล้วแจ้งความตามพระบัญชานั้นทุกประการแถมยังบอกด้วยว่าแกงนี้เป็นแกงมัสมั่นเนื้อไก่ฟ้าพญาลอของหายากยิ่งนักเพราะพระโปรดปรานจึงนำมาให้เป็นพิเศษ ฝ่ายพระศรีธนญชัยมิได้ระแวงแคลงใจจึงยกมือท่วมเศียรแล้วเวียนเกล้าเยินยอพระบารมีของท้าวเจษฎาว่าขอให้ทรงมีพระชนยืนยาวเท่าหมื่นปีเป็นศรีสวัสดิ์แก่ประชานิกรชาวไทยทั้งหลายเถิด แล้วสั่งให้บ่าวเอาชามแกงไปถ่ายใส่ชามของตัวเองไว้ เสนาทั้งหลายก็พากันลากลับไปกราบทูลท้าวเจษฎาทรงทราบโดยตลอดว่าพระศรีมิได้คลางแคลงใจแม้แต่น้อย ฝ่ายพระศรีธนญชัยกับนางศรีนวลเมียรักยินดีนักด้วยได้รับพระราชทานแกงมัสมั่นไก่ฟ้าพญาลอ ทั้งฝีมือแกงของชาวเครื่องในวังนั้นเด็ดดวงนักรสชาติกลมกล่อมเผ็ดพอดิบพอดี สองสามีภรรยาจึงตักซดน้ำและกินเนื้อแร้งมัสมั่นกันอย่างอร็ดอร่อยจนเกลี้ยงชามทั้งน้ำและเนื้อ ครั้นถึงเวลาเข้าเฝ้าพระศรีธนญชัยก็แต่งกายเรียกบ่าวไพร่ตามหลังลงจากเรือนไม่เชือนแชเพื่อเข้าเฝ้าฟังราชการตามปกติ เมื่อได้เวลาท้าวเจษฎาก็เสด็จออกขุนนางทั้งหลายต่างถวายบังคมและคอยสดับรับฟังจอมกษัตริย์ตรัสข้อราชการต่างๆจนแล้วเสร็จท้าวเจษฎาจึงเหลือบแลมาทางพระศรีธนญชัยแล้วก็ตรัสว่า เป็นยังไงวะไอ้พระศรี เมื่อวันวานกูแบ่งแกงมัสมั่นไปให้มึงลิ้มรสฝีมือชาวเครื่องในวังแล้วเป็นยังไงบ้าง พระศรียิ้มแก้มแทบปริพลางกราบทูลว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะรับประทานแล้วแกงมัสมั่นไก่ฟ้าพญาลอจนเกลี้ยงไม่มีเหลือทั้งน้ำทั้งเนื้ออร่อยเลิศรักพระเจ้าค่ะเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ลิ้มชิมเนื้อไก่ฟ้าพญาลอคราวนี้เอง ฝ่ายท้าวเจษฎาถึงกับทรงพระสวนสำรวจร่าแล้วก็ตรัสว่า ไอ้พระศรีตัวมึงอวดฉลาดกว่าปราดเปรื่องเรื่องปัญญาแต่ทุดไอ้หน้าโง่ ไม่รู้จักแกงเนื้ออีแร้งโดยอัปรีคราวนี้แหละมึงแพ้ปัญญากูแล้วไอ้พระศรีเอ๋ย กูสั่งให้เขาแกงแร้งอัปรีกลับมาเสนอหน้าบอกกูว่ารสดีไม่มีเหมือนกูนึกว่ามึงจะฉลาดเก่งกล้าสักปานไหนที่แท้มันก็ไอ้หมูป่าตาต่ำระยำคน <laughs> พระศรีธนญชัยได้ฟังคำให้ช้ำใจนักคิดอยู่ในใจว่าดีละตั้งแต่เกิดมาก็เคยจะแพ้คราวนี้แหละจะต้องแก้แค้นให้จงได้เจ็บใจนักให้กินเนื้ออีแร้ง และยังแกล้งมาด่าประจานให้อายแก่เหล่าเสนาทั้งหลาย แต่ครั้งนี้พลาดท่าเสียทีไปแล้วก็ต้องจำใจทนรับความอับอายขายหน้า ครั้นท้าวเจษฎาเสด็จขึ้นแล้วเหล่าอำมาตย์ทั้งหลายก็พากันกลับทุกคนอมยิ้มเมื่อเดินผ่านหน้าพระศรีธนญชัยซึ่งยังทำให้พระศรีธนญชัยเพิ่มความเจ็บใจยิ่งขึ้นเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็ไม่ยอมพูดจาร่าเริงกับเมียรักเหมือนเช่นเคยเฝ้าตรึกตรองมองหาอุบายอยู่นานครั้นแล้วจึงเรียกให้บ่าวไพร่ไปเสาะหาขี้อีแร้ง เอามาปั้นเป็นแท่งคล้ายดินสอแล้วก็เก็บใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อรอคอยหาโอกาสที่จะแก้แค้นจอมกษัตริย์อยู่ตลอดมา อยู่มาวันหนึ่งเช้าเจษฎาเสด็จออกว่าราชการเสร็จแล้วก็ทรงเล่นกลอนโดยทรงพระอักษรเป็นกลอนแล้วให้ขุนนางผู้ใหญ่ร้อยกรองต่อที่ทรงเอาไว้ แต่งกระทู้ตอบโต้กันตามพระอัธยาศัยครั้นตอนหนึ่งดินสอที่ทรงเกิดหักเป็นแท่งเล็กจับไม่ค่อยถนัดศรีธนญชัยได้โอกาสจึงเข้าไปกราบทูลถวายดินสอขี้แรงแก่ท้าวเจษฎาท้าวเจษฎาทรงตอบขอบใจแล้วรับดินสอขี้อีแร้งไปเขียนมันก็เขียนไม่ออกจึงเอาปลายดินสอจมน้ำเขละในพระโอษฐ์ พระศรีธนญชัยจ้องมองอยู่ตลอดเวลาครั้นเห็นท้าวเจษฎาเอาดินสอจิ้มน้ำลายก็หัวล่อล่าแล้วกราบบังคมทูลไปในทันทีว่า อันตัวข้าพระองค์นี้แม้จะกินแกงมัสมั่นอีแร้งแต่ก็เป็นการกินเนื้อแร้ง แต่พระองค์ผู้ทรงจอมกษัตริย์สิกลับเสวยขี้อีแร้งทั้งนี้พระอาญาไม่พ้นเกล้าพระพุทธเจ้าทำแก้แค้นให้พ้นถูกหาว่าโง่เง่าเต่าตุ้นเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะหาได้มีเจตนาประการใดไม่ องค์ท้าวเจษฎาได้ทรงฟังยังสงสัยตรัสถามว่า ไอ้พระศรีอัปรีนักทำเยื้องยักษ์มาว่าข้ากินขี้อีแร้งเพราะมึงแกล้งทำแก้ตัวนั้นอย่างไรฉะไหนทำกล้ามาว่ากูผู้เป็นเจ้าชีวิตมึงดังนี้ศรีธนญชัยได้ฟังรับสั่งแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วกราบทูลว่า ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าข้าพระพุทธเจ้าถวายดินสอต่อพระองค์และดินสอนั้นแท้จริงหาใช่ดินสอธรรมดาไม่หากแต่เป็นขี้อีแร้งเอามาปั้นเป็นแท่งเหมือนดินสอ ก็เมื่อพระองค์ทรงเอาแท่งขี้อีแร้งนั้นจุ่มในพระเถระในพระโอษฐ์ก็เปรียบเสมือนพระองค์เสวยขี้อีแร้งเข้าไปแล้วนั่นแหละพระเจ้าข้าฝ่ายท้าวเจษฎาบดินทร์ได้ทรงฟังก็ให้ขัดแค้นในพระทัยยิ่งนักลุกขึ้นประทับยืนกระทืบบาตวาดก้องว่าเมไอพระศรีธนญชัยแสนกลคนอัปรีเอาขี้อีแร้งมาแกล้งปั้นเป็นแท่งดินสอหลอกล่อกูมิได้เกรงกลัวอาญาทั้งยังมาว่ากล่าวเสกสรรว่ากันแกล้งแก้เผ็ดข้าที่เอาแกงแร้งไปให้มึงกินไอ้คนใจทมิฬมิได้ละเว้นแม้แต่กูผู้เป็นเจ้าชีวิตเลือกคิดดีเสมอจอมกษัตริย์ขัตติยาอหังกาจองหองพองขนไอ้คนจันไรเช่นนี้เลี้ยงมิได้ต่อไปเบื้องหน้ามึงอาจจะคิดฆ่าแม้จอมกษัตริย์เฮ้ยตำรวจวังรากตัวไอ้ชัยไปปล่อยเกาะให้มันอดข้าวอดน้ำหนาวตายอยู่ที่เกาะร้างนอกประเทศเขตสยามเดี๋ยวนี้ตรัสแล้วพระก็เสด็จขึ้นทันทีฝ่ายนายตำรวจวังทั้งน้อยใหญ่ตั้งตรงเข้ายื้อยุดฉุดจับตัวพระศรีธนญชัยไว้มั่นแล้วคุมตัวไปลงเรือใหญ่ให้เร่งกระทำตามพระบัญชามิได้ชักช้า เหล่าขุนนางน้อยใหญ่พากันสมน้ำหน้าไม่มีใครคิดเวทนาสงสารเพราะเห็นว่าพระศรีทำดีเสมอจอมกษัตริย์คิดแก้แค้นความโง่เง่าของตนที่หลงกินแกงแร้งแล้วพากันคิดว่าครั้งนี้ศรีธนญชัยย่อมจะไม่มีโอกาสรอดกลับมาก่อกรรมทำเข็ญกับใครต่อใครอีกเป็นแน่แท้ ฝ่ายเสนาและนายผู้คุมทั้งหลายที่กำกับเรือที่นำตัวพระศรีธนญชัยไปปล่อยเกาะร้างตามพระบัญชานั้นครั้นไปถึงเกาะร้างแห่งหนึ่งนอกเขตแดนสยามก็เอาตัวศรีธนญชัยปล่อยลงบนเกาะนั้นแล้วแล่นเรือกลับพระนครโดยเร็ว ทางฝ่ายพระศรีธนญชัยถูกปล่อยเกาะร้างไม่รู้จะหาทางกลับไปได้อย่างไร เพราะรอบเกาะมีแต่ทะเลกว้างและชุกชุมด้วยฉลามไร้วายวนอยู่ไม่ขาดระยะขืนโดดลงไปก็เป็นเหยื่อเจ้าปลากินคนนั่นอย่างแน่นอน เฝ้าแต่วิ่งและเดินวนเวียนไปมาชะเง้อมองหาเรือที่อาจจะแล่นผ่านไปมาแต่ก็ไม่มีแม้แต่เงาเมื่อใจอ่อนเข้าก็เลยทรุดกายลงนั่งกอดเข่าเจ้าจุกดังคนทนทุกข์หนักอยู่นั่นเอง เอาละสิครับ ถึงตอนดีพระศรีธนญชัยจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องขออนุญาตหยุดไว้แต่เพียงแค่นี้มาฟังกันตอนต่อไปติดตามนะครับโชคดีสวัสดีทุกท่านครับ